สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ฮะมาพบกับช่างหนึ่งกันอีกแล้วในสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดคุยในส่วนของงาน macbook Pro ผม เอ สองสามสามแปด นะครับก็ลูกค้ามาในการ เครื่องเปิดติดนะผมแล้วก็มีคราบน้ำตรงนี้นะครับอ่าก็เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวแผ่นฟิล์มตัวเก่านะครับ อันนี้แผ่นฟิล์มที่ผมเพิ่งเปลี่ยนไปนะครับผมถ้าสังเกตดูนะก็จะมีพวกคราบน้ำอยู่นะครับ อ่านี่ นี่เห็นไหมฮะ ก็ตอนนี้ได้ทำการเปลี่ยนนะผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ไม่มีพวกคราบน้ำแล้วนะครับผมอ่าถ้าเพื่อนๆท่านไหนผมที่เจอปัญหานะผม เครื่องโดนน้ำมานะผมไม่ว่าจะโดน น้ำฝนหรือว่าแบบใส่ในกระเป๋าแล้วแบบน้ำมันรั่วในกระเป๋านะผมก็สามารถส่งมาซ่อมได้นะผมอ่า เพราะทางเรายินดีให้บริการเลยนะครับตอนนี้เรามีอยู่หกสาขาด้วยกันนะครับผมก็จะมีที่ Mega Bangna Terminal Asok Union Mall เดอะมอลล์บางกะปิเดอะมอลล์บางแคแล้วก็ไอฟิลบางนานะครับสะดวกสาขาไหนก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ช่างหนึ่งก็ขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันคลิปหน้านะผมสวัสดีครับ